By Adi Sugiarto Remix.
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตั้มรถหกล้อดัมซิ่ง ครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ แยกคลองตันนะครับท่านผู้ชมซึ่ง ลงมาแล้วนะครับ ตอนนี้ติดไฟแดงอยู่นะครับ แยกคลองตันนะครับ ถนน พัฒนาการนะครับ กับถนนรามคำแหง นี่แหละ นะครับ มาทางคลองตันครับพี่น้องแป้งลงเหมือนอื่นนะครับแป้งไม่ได้ลงวันนี้ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงนะครับ ซึ่งผมก็ ตอนนี้ยังไม่มีใบชอเข้าเลยนะครับ ถ้าลักษณะนี้ก็ ถ้าเป็นปกติเราก็จะได้ไปรอที่11ไร่นะครับท่านผู้ชม แต่ ก็กะว่า จะมีใบชอมา ช่วงบ่ายนะครับ ใบผ่านเขานั่นแหละ ผมก็เลยเรียนเหรียญเรียนหัวมาครับ ซอย2ตะกุล ช่วงนี้ก็ ประมาณเที่ยงนะครับท่านผู้ชมซึ่ง ก็จะเห็นเป็น คน ร้านค้าร้านขายกัน หลายนะครับ ตอนนี้แหละเริ่มน่าจะเริ่มเมื่อกี้เขาเที่ยง หนุ่มโรงงานสาวออฟฟิศอ่ะ ตอนเที่ยงครับกับถนนแยก คลองตันนะครับท่านผู้ชม ถ้าเป็นตอนกลางวันผมไม่แนะนำให้มาหรอกทางเนี้ย ถ้าเป็น ตอนเช้านะครับว่าแนะนำให้เขามานะครับ เป็นอย่างว่าที่ จากตรงนี้ไปนะครับท่านผู้ชมจะเห็นว่า มันหลายแยกนะครับ ก็จะมีรถที่ รอยูเทิร์นรอข้ามทางแล้วก็รอออกจากซอย นะครับเยอะ ซึ่งเราก็จะได้หยุดได้จอดนะครับซึ่งเนี่ยคือยังทีละ เห็นไหม เนี่ยมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นอย่างเจ้าคือมา คือ ที่ผมมานะครับก็ ผมไม่ได้เฝ้านะครับ โอ้กินสีโจกตัวหักจริงๆเลย ผมไม่ได้เฝ้านะครับคือ ตอดมาเรื่อยๆนะพี่น้อง ถ้าเป็นจังหวะเร่งรีบตอนกลางวันนี้แนะนำให้เข้าทางแยกบางนานะครับ แต่มาตอนกลางคืนเนี่ยมาได้อยู่ทางนึง เห็นไหมจอดเพราะว่ารถออกจากซอย มอยางลอยๆลอยๆอยู่ นำทางหมดพี่น้อง ไอ้เจ้าสาวออฟฟิศเจ้าคน น้ำฟุตบาทหมด เนี่ยครับเนี่ยรถออกจากซอยมันก็จะติดอย่างนี้แหละ ก็เลยว่า ทางคุณดีกว่านะครับ ก็เลยมองว่าทางบางนานี่ดีกว่าถ้าเป็นตอนกลางวัน ครับ มาท่านผู้ชมชมบรรยากาศเมืองกรุงครับผม อันนี้งานศพว่านี่ไหมฟังขวามือไหม คือสุดดำเหมือนแต่โอ้แม่นนะครับโรงงาน <laughs> ครับร้านค้าเต็มหมดแล้วพี่น้อง ถามว่าแดดร้อนไหมก็เบิดเมี่ยงมันครับข้างนอกครับเบิ่งหมด แดดปะครับ คือเขาจะส่งใบผ่านมาให้ผมนะครับ แล้วก็ให้ผมไปแฟกเอาผมก็ ไอ้อันนั่นไปอัน ไปปิ้นเอานะครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้ เอาไป นะ ตามอีกให้แล้วไง เอาส่งไลน์มาเอากลับไปปิ้นแล้วครับ ไปปิ้นทางเอา ซึ่งรถก็รออยู่โรงงานก็หลายคันอยู่นะครับยังไม่ออกมา เอาเท่าพระเจ้าถ่าไปช่ออยู่ขนาด ผมมาทางนี้ผมว่าเขาได้มาอย่างเราพี่น้องผมใจเขาหลายผมมาเป็นคนคนหลายเดียว เข้ามาทางแยกไอ้ เฮียงอัน เลี้ยวขวาแยกสัมภวุฒิปุ๊บอะนะ <laughs> มีแต่กำแพงครับกับคลอง น้ำให้เบิ่ง มันก็เลยเป็น ไม่มีอะไรให้ดูนะ อันนี้เขาแบบมีแบบอาหารตาเล็กๆน้อยๆแวบๆแวมๆ <laughs> ไอ้โลกจิต <laughs> โอ้แม่นนะครับ ผมว่าเสียผมเสียผู้ชายหลายคนนี่ดูอยู่แล้วล่ะ แล้วก็ดูแต่ตาเนาะเราก็ไม่ได้ไปทำอะไรเสียหายนะ ถ้าเป็นธรรมชาติครับผู้ชายเห็นผู้หญิงสวยๆก็ อยากมองเป็นธรรมดา โอ้ล่ะเอาล่ะเห็นว่า หุ่นเพราะมัน นั่งแบบพุ่นอ่ะ ก้อนไม้เสียบบักพริกเห็นวะ โอ้รอนี่เจ้า เอากลวยวางไว้เนี่ยเห็นวะตอนเช้าก็ต้องพูดถึงเลยติดบักครับ ปกติมันติดดินี่ อันนี้ผมมาสวยแล้วซื่อๆกันนี่ ผมมาสายแล้วเฉยๆนะครับมันก็เลยไม่ติด ปกตินี่รับรองว่าจอดแท้เลนซ้ายเนี่ยแม่นว่าพี่น้องยามมื้อเช้าเนาะ ว่าวะ ตอนเช้านี่ผมว่าต้องได้จอดกันอ่ะ จอดตรงคนตรงอย่างไรอะไรทั้งเลนซ้ายนะพี่น้อง ผมอาจจะเร่งวิดีโอนะครับท่านผู้ชมเพื่อจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่า มันจะได้หน่อยนะที่ขึ้นมาเนาะ จะได้ดูแบบรวดลับซับซ้อนครับ มันจะได้ท้ายไปฮอดไอ้ท่าเรือได้นะคนอย่างนี้ นี่ ถึงแยกบางนาครับ เอ้ยแยกบางนาวะนะ พูดว่าผิดว่าผิด อันเอียงเหรอ <laughs> ตามแยกตรงที่นี่นะครับพี่น้อง มาเรียกแยกเอียงเหรอไอ้เอ้ยอะไรก็ได้เนาะ ครับ ติดไฟแดงพอดีครับ แยกสน.คลองตัน ไม่ยังวางกันสิ คอยเห็นป้ายพอดี อันนี้ก็จะเป็นรถเมล์นะครับ รถเมล์ปรับอากาศนะครับจะมีรถเมล์อีกแบบหนึ่งก็ เป็นรถเมล์ ที่ไม่มีแอร์นะครับ แต่ก่อนผมเคยขี่ สาย2สาย4 5แล้วก็ อะไรนะปากน้ำบางปะกงรถกระป๋องไว้รถคันเขียวๆนะ <laughs> ลงพรุ่งนี้นะครับวันนี้ตกค้าง ดูเอาครับความวุ่นวายของเมืองหลวง ไปนี่ผมเมื่อนั้นไปถามใบช่อยนี่พี่น้อง ไม่รู้ว่าเขาจะให้ผมจอดรอหรือว่าจะ ไล่ผมไป11 ไร่นะ จอดถ่าโดนไล่เขาจะไล่หนีนี่พี่น้อง <laughs> ป้าผมจอดบนรถครับ เฮ้ยคือโดนเดี๋ยว เขาไปด่วนเดี๋ยว คุณอ่ะข้างหลังนี่จอดยาวเป็นเพียบเลยครับท่านผู้ชม เกียร์ที่ผมเลยมาจอดที่ซ้ำเนี่ย ที่จริงมันก็ไปถ้าจะมันคงไม่ผ่านหรอก ปกติถ้าผมจะมาจริงผมจะเหยียบไหลมาได้มานะครับ แต่เมื่อกี้ผมปล่อยรถค่อยๆไหลมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เอาเริ่มแล้วเขียวแล้วครับ ไปกันครับท่านผู้ชม แล้วผมก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับแต่ผมอยู่เลนนี้เลยแล้วกัน เลนนี้ ปกติต้องไปยืนอยู่เลนสองนะครับเท้าไปยืนอยู่เลนสองรถกับที่แทรกเลนซ้ายครับท่านผู้ชม ต้องแบบไหนวะที่เราต้องอาศัยแบบ เชิดหัวไปข้างหน้าเอานะครับ เนี่ยรถจะมาแทรกอยู่เลนซ้ายจังหวะเขาเลี้ยวนะครับมันจะ ระวังรถทางซ้ายนะ ทั้งระวังซ้ายทั้งระวังขวา ตามกันพอดีครับแต่ว่าเขาว่าอยู่เลนนี้กับพอดีนี่ รถจะมาปาดหน้าครับ นี่ครับเชิดหัวออกไป แล้วค่อยเลี้ยวนะครับนะอะไรกันครับ เขาแล้วล่ะพี่น้อง แล้วก็ยกโอ้ หลุดใจมือพี่น้อง กล้องสั่นหมด ไม่เห็นยังน้ำเขาดอก เลี้ยวซ้ายตรงนี้นะไฟแดง กล้วยน้ำไทยนะ ไปเลยว่าล่ะพี่น้อง หมุนนี้แล้วครับหมุนแล้วหมุนแล้ว เพราะว่าเขาสิเลี้ยวซ้ายนะ ถ้าเลี้ยวเลยไม่ได้พี่น้อง นี่แหละเห็นว่าต้องได้เชิดหัวหัวบักไก่ ท้ายบิดพอดีเลย <laughs> ว่ากันไหม ถ้าตรงนี้จอดได้ผมจะจอดตรงนี้นะ จอดไม่ได้หรอกพี่น้องติดจับได้ละ มันไฟแดงว่ะ แล้วก็เป็นเส้นขาวแดง ที่จอดไม่ได้หรอกพี่น้องไปรถเข้าไปทางไหนวะล่ะ เขาไล่นี้กับไปจอดที่เพชรไรครับ ยามบ่เฝ้า ไฟแดงกะละไอ้บ่มีแต่ไฟเขียว <laughs> เจ้าเพียนหนึ่งอ่ะยามบ่เฝ้ากัน รถกับบ่ติด ปรากฏว่าไหลดีดี <laughs> แต่กันยามเฝ้ากันโอ้ยบ่อยากพากเลยพี่น้อง ไม่ติดที่อย่างกระดอกกระเดียแด้หมดแล้ว <laughs> น้ำดักเขานี่แหละ เอาไฟไทยนี่เกี่ยวเลยวะ สาวรถเทียบ นะครับผมก็อาจจะหลายนาทีหน่อยนะครับ ผมอาจจะตัดเอาเป็นตอนสั้นๆนะครับตัดให้เพิ่มความเร็วเอา รถไม่มีเอกสารใบชอไปรอ11 ไร่แล้วนะ <laughs> ไม่ใจให้ผมจอดพออะไร รถลงลายเลยท่านผู้ชม อันนี้คือเขาไม่รู้นะครับว่าผมไม่มีใบชอ ถ้าเขาอยากเอาอะไรผมไปจอด11 ไร่ครับ ใบชอก็น่าจะมาประมาณ ช่วงบ่าย นะครับผม แต่ว่าตอนนี้ผมต้องหาที่จอด นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตท่านผู้ชมไป ซื้อใบ107 บาทก่อนนะครับผม ก็เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้านะครับอาจจะ เป็นคลิปที่นอนอยู่ซื่อๆนะครับ <laughs> หรืออาจจะเป็นคลิปที่ จัดการหน้ารถนอนในหน้ารถไปเลี้ยง เนาะ แหมรถตู้ไม่ชอบขึ้นหลายเลยพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับอาจมีคำพูดคำจาภาพเสียงเนื้อหา อะไรที่ไม่เหมาะสมก็กราบประทาน ขอประทานอภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ